สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน บ่สิว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วแม่ยายเพิ่นก็มีเมนูอีกพิเศษอีกพี่น้องเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมว่าเมนูหยังเนาะพี่น้องเนาะ นอนก็บ่ได้เป็นนอนพี่น้องเสียงอึกทึกคึกโคม
สบายด
สีบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
ข้าวต้ม
เฮ็ดข้าวต้มหรือขนมมก
เฮ็ดข้าวต้มแดกพี่น้อง ภาษาภาษาลาวเฮาเอิ้นข้าวต้มแดกข้าวต้มมันห่อหมกขนมมกเนาะพี่น้อง
ข้าวต้มมุก
ขนมห่อหมกพี่น้อง ใส่
ใส่หวานนะ
ใส่กะทิแบบสูตรพื้นเมืองพี่น้อง เฮ็ดแบบ
ใส่มะพร้าวคั่วหอมๆเนาะ
แม่นใส่ขั่วมะพร้าว ผ่ามะพร้าวลูกหนึ่งพี่น้อง ตำตำแป้งก็เป็นแป้งข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียว
ตำข้าว
ตำข้าวบ่แม่นว่าแป้งนะแม่น
ตำข้าว ข้าวเฮามานี่แหละ
แม่น
ข้าวเหนียว
อืมตำข้าวเหนียว ตำแล้วก็ห่อน
ตำแล้วก็ตองพี่น้อง
ห่อนอ่อนๆแล้วก็มาคั่นใส่กล้วย ใส่กล้วยกันเลย
ใส่กล้วยน้ำบ่
ใส่กล้วยแหละเอากล้วยก่อน
แม่นใส่กล้วยแม่ใส่กล้วยค่ะ หลายขั้นตอนพี่น้อง เราลุ้นเราชมกันเด้อว่า
เฮ็ดแบบโบราณเลยพี่น้อย
แม่เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดแล้วก็สิออกมาหน้าตาเป็นแบบใด
ทำมาแบบภูมิปัญญาพี่น้องบ่บ่ใส่แป้งสำเร็จพี่น้อง
แบบโบราณ
แม่นใส่แป้งใส่ข้าวเหนียวพี่น้องขอพี่เป็นต้องเฮามาหนึ่งกินข้าวเหนียวนะพี่น้อง
ใส่กล้วยพร้อม
ฮ้อนใส่กล้วย
เฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องสถานที่ก็อยากอาจจะรกรังไปหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
บ่มีครก มีแต่ครกมือครกตำแก้ว
ตำถูกตำครกมือ
ตามตะกี้บ่มีแล้ว
ตำจนกล้ามใหญ่ก็ยังบ่แล้วพี่น้อง
ไปตามสะโคกมองบ่มีเลยพี่น้องคุมื้อนี้คนก็บ่อยากสะสมไว้เลยพี่น้องบางผู้ใดมีก็ป้าให้ปวกขึ้นก็มีพี่น้องเอ้ย
แกะกล้วยใส่นี้
อันนี้เป็น ข้าวพี่น้องเอาบ่วงขูดพี่น้องเอ้ย ขูดแล้วก็สิไปคั่ว ตัวนี้เป็นแป้งพี่น้อง แป้งใส่กระป๋วยแบบเหนียวไปเลยพี่น้องแบบปั่นแบบ อืมไม่ได้เลยนะ คั่วพี่น้อง คั่วอยู่หน้าก็ใส่ฟืนพี่น้อง เนื่องจากว่าธรรมชาตินี่เอามันดึงมาเบิดพี่น้องแต่สมัยโบราณโบราณ บ่ว่าสิเป็น มะพร้าวแล้วก็เป็นแป้งทำมาจากข้าวเหนียวเองเลยพี่น้อง คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง
ตำใส่โคกมือติ
ตำใส่ครกมือ บาดว่ามาเป็นมะพร้าวอีกก็ เอาบุเอาบ่วงหรือว่า
บ่วงโคก
ช้อนนะพี่น้องขูด แบบว่าบ่ได้ใส่กระต่ายพี่น้องบ่มีกระต่ายขูดก็เลยเอาบ่วง มาคั่วก็คั่วใส่หม้อกระทะแล้วก็เป็นฟืนที่ดังพี่น้องบ่ได้ใส่เตาถ่าน คั่วจนกว่าว่ามะพร้าวจะเปลี่ยนสีเป็นเป็นสีน้ำตาลพี่น้อง ตอนยังบ่ทันได้พี่น้อง ประมาณอยู่ สามนาทีพี่น้อง คั่ว
แล้วแล้วพี่น้องเลย
อืม ได้เลยพี่น้องบัดนี้
ได้เลยได้เลยได้
บัดนี้ก็รอให้เย็นพี่น้องรอให้อันนี้ที่เย็นก็มาปั้นแล้วก็เป็นห่อหมกพี่น้องบัดนี้ ห่อหมกแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ยพอเปื้อนนี่ลูก บ่เป็นหนุ่งเสือ
มาแล้วล่ะ
แล้วลูกมึงตั้งใจเชื่อมึงอ่ะ หึ ใหญ่ ตาเปลี่ยนกันนะ
ห่อเขาเบิ่งครับ
อย่างนี้
เอฟ ซี เบิ่งเถื่อเพิ่นจักห่อเฮ็ดกิน
บักแวก สบายดีพี่น้องไหมลูก บ่อยากสบายดีปะ
ลุงเบนกูถ่ายกูบะ
ถ่ายแล้วใส่เสื้อเสื้อกับบ่นุ่งนะบ่อายปลาลุงบ่ลูก ไปนุ่งเสื้อก่อนไปลูกไป
มันฮ้อนอยู่ไหมแวก อ่า ใจที่ขาดเลย มันก็สุก อย่างเสียอนามัยมัน อันนี้ น้ำแกงไม่เบิดเนาะ
เอาไปเช่าขึ้นเบิดแล้วบ่
โอ้ย ตกของแซ่บมันไม่ได้แล้ว
ประมาณนี้พี่น้อง
แกงน้ำมันแซ่บกว่าแกงมัน
หยิบอยู่บ่เอ้ยเขาไว้บ่แล้วเอ้ยเดี๋ยวนี้ บ่ได้กินดอกว่ะจับรถเรียบร้อย นะ
เข้านี้นำไปพักกัน อ๋อนำนกกุหลาบขนาดนี้ พูดกันหันเลยยังไม่เห็น
จะไปดีจะดี
แถวละเสือลูก
ป่าลุง มาลูก เอาขนมโบ
เสือกับบนงพี่น้องเอ้ยเห็นแต่กระดูกคางแล้วก็ยำหยาบอยู่สบายดีปะลูกนะแม่ลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดี
เป็นยังคือบ่ใส่เสื้อความร้อนบ่
อ๋อ
โอ้ ไปนอนอยู่ห่มม่วงพี่น้องเอ้ย หาก็จะขึ้นมา ตื่นพอไปไถขัดพอไปขัดหน้าพี่น้อง เอาเบ็ดไปขัดหน้าก็แล้วพี่น้อง ขึ้นมากูดีพันแม่ยายเป็นห่อพอดีพี่น้อง
ได้มาก็มาสิหิวให้สิหิวให้ก็
ชอบอย่างนี้
ลงรถลงรถ
มีไม่ซ้ำ ตกเตกมา ของน้ำมันออกก่อน แล้วจะมีพอเบิดไม่เกี่ยวมันมันเบิดเอาเถอะ อ๋อ ของคนนึง
หมูก็อุกทึกน้องเอ้ยหมดเวลามันกินละ เสียงหมูหมูเฮ็ดเป็ดไก่ อุกทึกอยู่
น้อย ฝนลมก็มาเลยพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ก็ มารอเบิ่งพี่น้องหน้าตาบัดหลังจากที่ว่าเฮานึ่งสุกมาแล้วสิเป็นแบบใดนะพี่น้องเนาะ ใกล้สิพ้นนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวบ่แม่นตัวน่ะ
หนึ่งเข้า
นึ่งข้าว
เขาซุกกันจากหนึ่ง
นึ่งข้าวสุกจังนึ่งตัวนี้พี่น้องรอลุ้นรอชมเบิ่งนำกันว่า ผลมาจะเป็นแบบใดพี่น้อง
โอ้เบิดแล้วเนาะ
ปั่น
ปั้นมา
ปั่นเป็นแผ่นคือแบบแป้งซาลาเปาเลยพี่น้อง เป็นแผ่นแล้วมายุบๆใส่กัน
เปียโอเปียโอเปียโอ
ใส่ใส่มันพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวหน่อยหนึ่งก็หลาย
ให้หลายเติบสิเหลือแล้วนะมาว่าเนาะ
บ่เหลือ
พอดีบ่ จัดให้พอดีเลย ฮอดบ่ห้าสิบมกนะแม่
เนาะ
ฮอดติ
ดีกว่า
ห้าสิบมกห้าสิบปลายมกพี่น้อย แต่อยู่กรุงเทพมกละห้าบาทได้ขายส่ำนี้พี่น้อง มกห้าบาท สมมุติเศรษฐกิจ แพงนี่ก็มกสิบพู้นแหละพี่น้อง เฮ็ดกินเองพี่น้องอยู่บ้าน มันมี
กินเองตำโคกมือเอง
เครื่อง
ไม่ให้อยู่นะว่ามีโคก กะติมีโคกก็ขออนุญาตเนาะมีโคกนั่นตีนตำกะติ
หกโมง
เดี๋ยวนี้มันมีแล้วโคกมองนี่ มีก็อยู่ไกล
ถ้าเบิ่งถ้าส้มมาตอนหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าสิเป็นแบบใดนะพี่น้องเนาะ แอนพี่น้องหนึ่ง มันเป็นหัวที่สองพี่น้องเอ้ยหัวหนึ่งสุกแล้วพี่น้อง
ตัวน้ำมัน อืม
มันสุกแล้วพี่น้องลงไปให้คนโลกากินก่อนพี่น้องเอ้ยเอาใส่ถุงลง
เอา
เบิดหัวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยกิน
หมดหนึ่งแล้ว
อ่า ไปลงไปลง
โยนคนกินนะลูกเด้อ
สบายดีไปลงไหมลูก
บริป่าลุง
ไปลงลูกโอ้สลัดได้พี่น้องเอ้ย ต้องคานปอกๆมาก่อนอย่างสบายดีพี่น้องยันตกบันได
มันขาดช่ำ
ยามันลูกยามันไปลงลูก
เด้อป้าลุงบ้างลูกเด้อป้าลุงบ้างมากิน
มาพอถือ
เอา
เด้อนะ
อืม
มามากินน้ำกู
ตำตำ ยายอะไรกัน ผู้บริหาร ในด้านการกิน
เอาทองอัน
อืมสงสัยอิ่มแล้ว
มาสองอันพอแล้ว
อืมให้ลุงก้องไหมลูก
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ว้ามัน
ยายให้
โอ้ยยายให้ตั้มมันเนี่ย แผนกยายอ่า
ใหญ่แล้ว
ให้
เอาอันเดียวอันเดียว ไว้
ให้แม่หน่อยลูกให้แม่กินหน่อยกว่าบ่เพลงแม่บ่
แต่สับเพชรดีกว่า
อืม
ใหญ่แม่
เรือเพ่นได้สิลูก
เล็กๆให้เพนไป
บ่เออเพนอิ่มแล้ว
บ่ไปให้เอเพนก่อนไป
เออเพนอิ่มแล้ว
ไปไปรถโอ้ย
ขอบใจเด้อลูก ขอบใจเด้อห้องปลาลุงมากินขนมมกแซ่บๆน้ำน้องแวกด้าเด้อสะลูก
มันน้อยเดียวนี่
มันน้อยมันน้อยเดียว
แซ่บๆน้ำแวกด้าเด้อจ้ะ
มันน้อยเดียวหนึ่ง
ระวังฮะ
สีมึงค่ะ
บอกเออบ่อยาก
ว่าเป็นจริง เราอยาก
ให้เดี๋ยวบอกพอกินนี้ เฮ้ยเจ๊โอ้ยังหมดหนึ่ง แซ่บแซ่บไปน้องเลย
นึกว่ามันละ
แซ่บ คนใหญ่หน้าบุญหน้าบึ้งน้องเอ้ย
ใครพี่น้อง
อืม
หมดแล้วละ
ใครใครมือเดียวค่อนข้างค่อนข้างลำบากหน่อยหนึ่ง อืมนี่พี่น้องข้างใน ใส่ ใส่มะพร้าวพี่น้องเลย
แซ่บ
อ่าพี่น้องมาให้กับสมมาพระควรเลยพี่น้องขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศโอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ อยู่น้ำป่าพี่น้องฝนตกฟ้าครึ้มพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง